สวัสดีค่ะทรายค่ะ รู้กันหรือยังคะว่า Sunsilk ออกสูตรใหม่แล้ว ซึ่งระดับบล็อกเกอร์อย่างทรายนะคะไม่ยอมตกเทรนด์แน่นอนค่ะ เขาเปิดตัวปุ๊บส่งมาให้ลองปั๊บนี่ก็ลองใช้เลยนะคะ แล้วก็ใช้มาเกือบเดือนแล้วด้วยเดี๋ยวจะมาเมาส์ให้ฟังกันในคลิปนี้ค่ะ ซึ่งแอบกระซิบไว้ก่อนเลยว่าชอบมาก สูตรใหม่ของเขาใช้ชื่อว่า Sunsilk Natural ไม่ต้องเดาก็รู้เลยนะคะ ว่าส่วนผสมหลักมาจากธรรมชาติแน่นอนค่ะ เห็นขวดทีแรกบอกเลยว่าจำแทบไม่ได้นะคะ มาในลุคแบบพาสเทลที่ทำให้ดูแบบ eco premium มากๆ โดยเขามีให้เลือกด้วยกัน 3 สูตรตามนี้ค่ะ สูตรแรก Green Tea and Lemon Detox ช่วยดีท็อกเส้นผมเรานะคะให้เด้งสวยเบาสบาย Almond and Honey ช่วยบำรุงผมเสียที่เปราะขาดง่ายให้กลับมาแข็งแรงมีสุขภาพดี และสุดท้าย Coconut Hydration ช่วยบำรุงผมให้นุ่มชุ่มชื่น มี volume ค่ะ สูตรที่ทรายได้ลองใช้แล้วรู้สึกว่าอินมากเลยต้องยกให้สูตรนี้เลยค่ะ Green Tea and Lemon Detox นะคะ เป็นสูตรที่ช่วยให้ผมเราเนี่ยเด้งสวยเบาสบายค่ะ โดยสูตรนี้นะคะจะช่วยดีท็อกทำความสะอาดเส้นผมเราเนี่ยจากทั้งสิ่งสกปรกแล้วก็มลภาวะ ด้วยส่วนผสมของสารสกัดชาเขียว ที่ได้ชื่อว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นยอดเลยนะคะ โดยตัวชาเขียวของเขาเนี่ยก็ได้มาจากแหล่งชื่อดังในแถบเอเชียบ้านเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือเลมอนหรือว่ามะนาวนั่นเองค่ะ แต่ว่าอันนี้มาไกลนิดนึงนะคะ มาจากอิตาลีเลยค่ะ เพราะว่าที่นั่นเนี่ยเป็นแหล่งปลูกมะนาวชื่อดัง โดยเขาใส่มาในรูปแบบของ Essential Oil นะคะที่ทั้งบำรุงผมเราแล้วก็ให้กลิ่นหอมในสไตล์อโรมาด้วยค่ะ ซึ่งเอาจริง ๆ เรื่องกลิ่นเนี่ยเป็นสิ่งแรกเลยนะที่ดึงดูดทรายให้รู้สึกว่าอยากลองใช้สูตรนี้นะคะ กลิ่นของเขาจะเป็นแบบสไตล์เหมือนชามะนาวอะค่ะที่มันมีความ citrus ให้ความรู้สึก fresh fresh สดชื่น ซึ่งทรายรู้สึกว่ามันเหมาะกับอากาศร้อนๆแบบบ้านเราค่ะ นอกจากเรื่องกลิ่นที่แบบหอมเวอร์มากแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือแชมพูของเขาทุกสูตรเป็นเนื้อแชมพูใส ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยของ Sunsilk ที่ทำเนื้อใสแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวไม่รู้ใครเป็นเหมือนทรายไหมนะ คือทรายจะรู้สึกว่าแชมพูใสอะค่ะมันทำความสะอาดได้ดีแล้วไม่ทำให้โคนผมเราเนี่ยมันลีบแบนนะคะ เพราะว่ามันไม่หนักผมนั่นเองค่ะ โดยทรายเนี่ยใช้คู่กับตัว conditioner ของเขาต่อเนื่องมาประมาณเดือนหนึ่งนะคะแล้วช่วงที่ผ่านมามีความขยันออกกำลังกายทุกวันมันเลยต้องสระผมทุกวันนะคะ ความรู้สึกที่สัมผัสได้เลยนะคือมันไม่ได้แบบทำให้รู้สึกสะอาดแค่ที่เส้นผมอะค่ะ มันทำให้หนังศีรษะของเราเนี่ยรู้สึกสะอาดแล้วก็เบาสบายไปด้วยค่ะ ก็ได้ทำความรู้จักกับ Sunsilk Natural สูตรใหม่กันไปแล้วนะคะสำหรับใครที่อยากลองตอนนี้มีวางขายแล้วนะคะ ทั่วไปเลยค่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อเอาว่าที่ไหนมีขายแชมพูที่นั่นก็ต้องมี Sunsilk Natural ค่ะสำหรับรายละเอียดแล้วก็กิจกรรมดีๆเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปติดตามกันได้ที่ Facebook ของ Sunsilk Thailand ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย